สหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะได้จัดการทำแผนกลยุทธ์เพื่อที่จะกำหนดการพัฒนาสหกรณ์รองรับเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ที่สำนักงานสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงอำเภอชะอำสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำรายงานกลยุทธ์ของสหกรณ์ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมประกอบไปด้วยคณะกรรมการดำเนินการฝ่ายจัดการประชุมและสมาชิกสหกรณ์โดยที่ประชุมได้ร่วมกันวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสของธุรกิจและอุปสรรคต่างๆเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางการพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นสถาบันที่มีความมั่นคงของสมาชิกต่อไปนอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้ให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมประชุมในการจัดทำสมุดบัญชีรับจ่ายในครัวเรือนโดยการบันทึกในสมุดต้นทุนประกอบอาชีพเพื่อให้สมาชิกใช้เป็นแนวทางในการวางแผนรายได้ค่าใช้จ่ายซึ่งประกอบไปด้วยการเข้ารับการอบรมการลงมือทำบัญชีการรู้รายรับรู้รายจ่ายรู้ต้นทุนรู้กำไรขาดทุนรู้หนี้สินและรู้จักออมตามแนวคิดบัญชีกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 477 คน มีทุนดำเนินงาน 35 ล้านบาทให้บริการสมาชิกด้านสินเชื่อด้านการจัดหาสินค้ามาบริการด้านการส่งเสริมสมาชิกด้านการรวบรวมผลผลิตและด้านอื่นๆตามความต้องการของสมาชิกโดยที่ผ่านมาสามารถช่วยเหลือสมาชิกได้ในทุกๆด้านและได้รับความร่วมมือจากสมาชิกเป็นอย่างดีตลอดจนปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นเพื่อให้สหกรณ์สามารถให้ความช่วยเหลือสมาชิกได้ตรงตามความต้องการและทั่วถึงอีกทั้งยังสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างก้าวหน้ารองรับการก้าวเข้าสู่สมาชิกประชาคมอาเซียนได้เป็นอย่างดีจึงได้ร่วมกันจัดทำแผนกลยุทธ์ในวันดังกล่าวขึ้น
บอกว่าวันนี้ไม่สามารถมาร่วมประชุมด้วยนะครับ